ไซแอนพัทยา ลู่ที่ 2 พัชระทีซีสวิม ลู่ที่ 3 ทีวสุเบสสวิมมิ่ง ลู่ที่ 4 อเล็กซานเดอร์ชมรมว่ายน้ำเมืองพัทยา ลู่ที่ 5 พัชระไอเอ็นสวิมมิ่งและลู่ที่ 6 ตริน สาธิตบางนา
เนี่ย
Take your mark. ต่อไปเป็นรายการที่ 206 รุ่นอายุ 11 ปีชายในชุดที่ 4 ลู่ที่ 1 ปรินทัศน์ไซแอนพัทยา ลู่ที่ 2 กิตติพงศ์รักว่ายน้ำพัทยา
ไอโนสู้ๆเร็ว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 
ลู่ที่ 3 จิรเวชอัสสัมชัญบวร
ไปเลยลูกไปเลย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 เร็ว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 ไปเลยเร็ว
ลู่ที่ 4 กิตพัฒน์วิชั่นสวิมมิ่ง ลู่ที่ 5 อารันสวิมมิ่งเอและลู่ที่ 6 อาชิระเบสสวิมมิ่ง
ที่สอง